พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาอีกบัดนี้ก็ เสียงโลโปข้าวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ บ้านหนองผือเด้อพี่น้องเอ้ยเมืองไซบุรีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่แม่นบ้านซอกวางเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้บ่เตียงก็ เอาเครื่องเอาของพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะมีทั้งของบ่ตูนแล้วก็บ่เตียง มามอบให้ทั้งอยู่วัดพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพ่อ สบายดี พี่น้องเอ้ยป้าโตใช้อันเฮือนครัวอยู่ทางใดเกาะ
เฮือนครัวพุ่นแล้ว
โดย
ถ้าบ่หลายก็ขนเอา
โดย ฮะ
ถ้าบ่หลายก็หิ้วไป
โดยมีน้ำมีหยังแล้วเนาะ มีสองเจ้าพี่น้องเอ้ย มีแต่อันนี้พวกอันน่ะแต่งอยู่ครัวกินไว้ให้อันน่ะ ทางแม่ครัวเพิ่นยอ ทาง ยาคูยาซา
ถ้า มีน้ำก็เอาไปลงพุ่นก็ได้เพราะว่าอยู่นี่ก็หลายแน่แล้ว
เอาไปลงบางเดียวเลยก็ได้เนาะ
แม่น เวลาเราต้องการยาคูมาแล้วก็เอาออกทางมาหั่นก็ได้มันก็ใกล้
แม่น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 
แต่ทางนี้ก็ออกไปนี่ทางนั้นมาทางนั้น
โดยเพิ่นเริ่มมานี่เคลื่อนย้ายศพยาพอลงจากโมงจ้ะ
อันนี้บ่ายโมงบ่ายโมงหนึ่ง
บ่ายโมงเนาะบ่ายโมงคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
3 โมงแล้ววางเพลิงฮอด
สาม
ถ้าคนบ่หลาย
บ่
ถ้าคนหลายแล้วก็7 โมง หรือ 19 นาฬิกา
พังเบิ่งคน
ทุ่มหนึ่ง ฟังเบิ่งคน
โดยถ้าว่าคนหลายก็แม่นว่า เลื่อนไปเนาะ อ๋อถ้าคนบ่หลายก็แม่นวางเพลิงนี่ตอน
3 โมง
บ่าย 3 โมงแลง
15 นาฬิกา
โอเคพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ยังคนผู้คนบ่อยากหลายเนาะ
ยังบ่ทันมาบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ สิกาเกี่ยวข้าวกำลัง
ยามเวียกยามงานเนาะ
แม่นแหละ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยก็อยาก
ในเฮือนนี่ก็ยัง แต่มื้อวันที่31แล้วยังบ่ทันได้ออกมา
อื
ยังคาแต่เวียกแต่งาน
ม โดย
อยู่นี่เบิดมื้อกลางคืนอยู่นี่เบิดคืน
อ่า
อันคนอื่นก็ญาติเวลาไปได้แหล้วแต่สำหรับ ผู้นี้นะมันอยู่นี่ประจำ
อ่า
เป็นศีลวัตรเป็นหยังแหละ
เป็น
สำหรับให้ลาให้พรหับยาคูยาซ่าก็อยู่นี่
เฮาอัน
ตลอด7 มื้อ
ไป ติงบ่ได้เลยเนาะ
7 มื้อ 7 คืนอยู่นี่แหละอยู่ในวัดอะไรนะ
โดยโดยโดย
มีแต่ ยามแมลงมาแล้วไปอาบน้ำเพื่อนก็อ่างประมาณจัก5 เมตรนี่แหละครับกำแพงวัด
อืม
คนละภาคทาง
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยประธานป้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีสองเจ้าเนาะทั้งห้องประธาน ผู้ใหญ่ใจบุญให้ซื้อพวก แต่งอยู่แต่งกินพวกหมูพวกซีนเนาะพวกปลามาเฮ็ดปลาข้าวยอยาคูยาซาพี่น้องผลไม้รากไม้
โดย แม่ พวกปลา หมากลักไม้บ่เตียง
เอามาเตียงก็มีน้ำนี่แหละน้ำส้มน้ำหวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ มีเงินจำนวนหนึ่งเนาะที่ถวายให้ทาง วัดบ้านหนองผือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จำนวนเงินก็เอาไปนี้สมมุติว่าสิเอาน้ำลงนี่ก็ได้
ตัว โดย
เอาลงหม่องเดียวแล้วก็ให้เขามาขนเอาก็ได้ ลงไปอีกก็ได้
โดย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 
สิไปบอกเพิ่นมาหิ้วซอย
โดยเอาไปลงทุนก็ได้ยันว่าเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็อันนี้ก็จดไว้ก็ได้เฮาฮู้จำนวนอยู่ ฮู้จำนวนจดไว้ก็ได้เนาะ
เจ้า
พี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ทั้งศิริวัฒน์เพิ่นให้พรเนาะทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันยังมี
โดยโดยโดย
มันบ่สะดวก
มัน ฮอดมือมาแล้วเนาะก็สิบ่นๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเอาตาม สถานการณ์เอาตามสภาพพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็บ่ได้คิดอิหยังมากมาย มีแต่อยากมอบอยากถวายให้ก็ ได้บุญได้กุศลส่วนนั้นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย่อยไป
ไปซะเนาะถอยไปพุ่นแล้วเนาะเอาลงพุ่นแล้วเนาะพอเนาะโดยโดยไปไปพี่น้องเอ้ย
น้ำต่ออีกอ่ะ
โดย พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้
บ่แล้วจะขึ้นไปพุ่นก็ได้เนาะ
ขนลงรถได้ได้ได้
ธุระขอจักหน่อย
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโดย เดี๋ยวให้เพิ่นคนขึ้นไปที่เดียวรถเนาะ
เอาแนวกินลงก่อนเนาะ โอ้ยสบาย
โดย <laughs> มาเสียบไมค์ก่อน จะสิดังหรือบ่
ลองดูบ่เตียง <laughs> บ่เฮ็ดเลยคือเมื่อคืนนี่ สองงานแล้วบ่ได้เลย
โอเคอ่ะตามไปเพิ่น จับกล้องให้นี่
ขอเหือขอแห้งอันน้องๆเพิ่นนี่แหละเนาะล่ะเนาะอยู่ไสเด้บาด
โดย โดยมาคนนั้นเอาเครื่องนี่เด้อ
แม่นมาขนเครื่องแนวอยู่แนวกินแน่เด้อ ขอเหือขอแห้งแน่
เอานี่ลงก่อนก็ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
อึบ อึบ มา อึบ เออ เอานี่ไปก่อนก็ได้เนาะอ่ะ โอเค โอเค
แล้วก็ น้ำส้มน้ำพี่น้องเลยไว้ใส่
นี่สิ้นเนาะโอ้โห
ซีนเป็นพวก
10 โลบ่
ซีนแล้วก็มีกระดูกน้ำแน่แกงกระดูกเส้นนะเพื่อ
เอา มีหอดกระดูกบาดนี่
มีเบิด ในการน้ำส้มพี่น้องเลย
เอา
ไว้ใส่ ในหมอแกงใส่ผักใส่ข้าวเนาะ
อึ๊บ
น้อยอยู่บนเนาะ
เออ
มีน้ำ มาสามแก๊ส
อ๋อ
โดย
ฮะ จำได้อยู่ชื่อได้อยู่เดี๋ยวไปจดเอาก็ได้
จำได้อยู่ แม่ปันจามัน
โดย
ให้เป็นสภาพ เป็นได้เช้าที่เขาบ่ โอ้ เป็นอ่านไหนสิบ่
เจ้าเป็นยังไงน้ำ80 แพ็ค หลายพอสมควร80 แพ็คนี่ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ย เบิด จบบัดนี้เนาะ จ้ะ ลองปะไปเบิ่งก่อน บ่เฮียเฉย
5,000 ข้างหนึ่ง
ไปพี่น้องเอ้ยป้าโต มาก็พอดีทันเนาะ ทันตอนเที่ยงพอดีเลยพี่น้องเอ้ย โธ่ เอา นี่ทั้งแม่ครัว ลุกกุ๊กกัวอยู่สบายดีเด้อทั้งแม่ครัว
สบายดี
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่ครัวก็เจ็บแข้งเจ็บขา
โดย โดย แม่ครัวหนุ่มบ่มีบ่ให้มาซอยนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย
มีก็บ่หลายนะ
เด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
มีแต่ผู้เฒ่านี่แหละเป็น
โตพี่น้องเอ้ยโอ้ ลุกกุ๊กกัวอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่จักหน่อยก็สิไปต่อ บ้านซอกว่าบ้านพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย เอา ก็สิไปพุ่นต่อบัดนี้วัดซอกว่างก่อน อยู่พุ่นก็ เพิ่นอันนี้ชงสการมื้อเดียวกัน <laughs> อยู่พุ่นกับเจ้าอาวาสคือกันนะเนาะ พี่น้องเอ้ยได้10 กว่ามื้อละ
ใจหลาย
โดยเอาบุญน้ำกันเนาะโดยพี่น้องเอ้ย ฝากในเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเอากับบ่มีเวลาเฮ็ดมาให้ทางแม่ครัวเพิ่น เฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยแต่งอยู่ครัวกิน
แม่ครัวเพิ่นนี่แหละ
ก็ชมไปกินไปทานเนาะ ชมไปกินไปทาน
โดย
ทางหามีไปกว่าเก่าลูกเด้อ
สาธุแม่
สุขภาพเข้มแข็ง
ยังบ่เคยเห็นใช่บ่อ๋อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ได้ยินแต่ชื่อ
เคยพ่อตัวจริงเราอ่ะ
มาก็ชมจริงเนาะชมกินชมทาน
โดยขอบใจแม่อยู่บ้านนี่บ่แม่อยู่บ้านนี่บ่ โอ้ โดย
เนาะ
เอา แล้วทั้งนี้ก็สิไปบ้านโชควางต่อ คือการเฮาจัดลงทานอยู่พุ่นก็ได้ เพิ่นก็
นี่
แม่ พร้อมกันเลยเพิ่นก็ส่งสการมื้อเดียวกัน
เป็นคนทาน
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจ
โดย
สิให้อันคนจัด ให้ใส่ผ้าเนี่ยคู่ให้เรียบร้อย
ได้โดยมีแต่ฝาก เบิ่งแม่แยงเบิ่งแยงแน่เพราะว่าทั้งเฮาก็บ่มีเวลานะ
แม่น
ก็ให้ทั้งแม่จัดแจง <laughs> เอาบุญน้ำกันนะแม่เนาะ โดยจังซั่นลูกขอลาก่อนเด้อโดย
เดินทางปลอดภัย
โดยขอบใจหลายๆ
สุขภาพแข็งแรง เงินแต่ทองนะลูกเด้อชมกินชม
โดยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเฮาก็สิมาต่อ ทางพี่บัดนี้พี่น้องเลยเนาะ สิเอาเงินมาถวายเพิ่นเพิ่มเติมพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วเดี๋ยวบ่ประตูนโดย พี่น้องเลยเนาะ ไป เดี๋ยวให้สาวใบเฟิร์นจับกล้องให้ก่อน มาพี่น้องเลย
ถอดโอ้ยังบ่เตียงมาม่วนใจได้ค่อย
เสียบไม้อีกก่อน
เห็นว่าเมื่อคืนนี่
โดยกั้นใจแมบๆเนาะ
มับ
ไปพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วแล้วบ่
แล้ว
อ๋อ
พอดีเงินส่วนที่เดือนนั่นแหละก็เลยเพิ่นนี่ละทำบุญลงนี่เลย
5 6 7 8พี่น้องเลยเนาะ สิ มอบเงินส่วนที่เหลือจากซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเลย แป๊บหนึ่งเด้อ พี่น้องเลยมีผู้คนโทรมาเนาะ พอดีอันน่ะ ยังเหลืออยู่พี่น้องเลยเงินของ พอวงบริบูรณ์เนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้500,000 กีบพี่น้องเลยเพิ่น ให้บ่เตียงมาถวายให้ทาง วัดเนาะพี่น้องเนาะไปบ่เตียงก็สิไปถวายให้เพิ่นแล้วก็ ไปวัดบ้านช่องว่างต่อพี่น้องเลยเนาะเพิ่นยังถ่ายอยู่โดย <laughs> โดยสบายดีเด้อโดยทางพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็
เตียงทองตัวเป็นๆมันบ่
โดยเป็น
เอ้าก็เคยเห็นแต่ในคลิปจ้ะ
<laughs> บ่ <laughs> โดยหากมาสองเทื่อบ่พี่น้องเลย
เมื่อวานนี้ก็ได้ยินแต่จันวีเพิ่นเว้าแต่ว่าโค้ง้ไปเมื่อวานนี้ก็ได้
โอ โดยพี่น้องเลย
มามื้อนี้จานน้อยนี่แห้งเจ็ก
ไปเลี้ยงงัวเมื่อวานนี้ก็ได้แล้วมื้อนี้ก็มันมื้อสุดท้ายบาดก็เลยมานั่งเป็นหมู่เพิ่น
โอ้จานนี่แห้งเจ็ก โอ้ยาว
โดย ว่าหลายหม่องหลายบ่อนไปเฮาก็ได้แล้วจากนี้ก็สิไปบ้านซอกว่างต่อเพราะว่าเพิ่นก็ อันนี้เฮาจัดโรงทานอยู่พุ่นน่ะนะโดยก็เพิ่นก็ปลงศพมื้อนี้มื้อเดียวกัน แล่นพุ่นแล่นพี่ก็จะให้ทีมงานแบ่งเบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นเคลื่อนบ่ายโมงเนาะ โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีอันน่ะ บ่เตียงมีอันน่ะน้ำ80แพ็คเนาะแล้วก็น้ำอัดลมนี่5แพ็คพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาอันน่ะ มอบให้ทางวัด ทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะแล้วก็ มีเงินนี่จำนวน1 ล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ อันมอบเท่านี้เลยเนาะโดยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สาธุ
ลืมแนะนำมาลงจากแพ็กก่อน
เนาะ โดยอาณา น้ำอัดลมนี่5แพ็คแล้วก็
น้ำดื่มเป็ด
น้ำดื่ม80เนาะเป็นเงินของ
1 ล้านกีบ
ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพุ่นแหละ เพิ่นซื้อพ่อใหญ่ใบแล้วก็แม่ใหญ่รับ
มาดูความดี
โดยจดไว้ในเด้อ
มันบ่จื้อ
เจ้าสิใครเนี่ย
โดย
สิอ่านได้สบาย
<laughs>
ยันจะยังอ่านดูได้
พ่อออกใบหรือพ่อออกรับก็ได้
ใหญ่ใบ
พ่อออกใบ โดยแล้วก็แม่ออกรับ
เออ แม่
แล้วก็แม่ศรีอุบล
ใหญ่รับ
โดยแม่รับ
ใหญ่สีอุบล
โดยแล้วก็ พ่อภูวงบริบูรณ์ โดยอยู่ทางสหรัฐอเมริกา
บริบูรณ์
จ้า
สหรัฐ อะไรสหรัฐ
โดย
น้ำ
น้ำ 80โดย
แปด
น้ำอัดลม5โดยแล้วก็เงิน1 ล้านกีบเจ้า โดย
หนึ่ง ล้าน
<laughs>
มันก็จื้ออยู่เนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคาดสิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า ถ้าสิเห็นหน้าเจ้าก็เลยพ้อดังฝันเนาะนี่ก็มีพ่อใหญ่ใจดีอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นพ่อใหญ่ใบ และก็แม่ใหญ่ลาบแม่ใหญ่ศรีอุบลและก็พ่อใหญ่ภูวงบริบูรณ์เนาะเพิ่นก็ได้มี น้ำอยู่80แก๊สและก็น้ำอัดลมอยู่5แพ็คและก็มีปัจจัยไสยทานอยู่1 ล้านกีบมาอุปโมทนาหรือว่ามากินทานนำยาผู้สายเฮาอยู่ที่วัดบ้านนานกผือ มื้อนี้ก็ทั้ง วัดที่ก็บ่ได้มีหยังหลายก็สิมีแต่คำอวยชัยให้พรเนาะให้แก่พ่อใหญ่ใจดีและก็แม่ใหญ่เฮาขอจงให้ยืนยาวมั่นพันปีเกินขนาดความอุบัติพยาธิต้องให้นิเว้นห่างไกลได้เด้อขอให้สุขีมั่นเสมอมันเจ้าเครือใหม่เพิ่นว่าความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าได้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสปรากฏในเมืองคนอย่าทุกข์จนเงินใส่แพ้สบายหรือซอยในละพ้อยห้อยสั่งมโนในใจหวังอยากได้หยังขอให้ไหลหลั่งล้นสู่หมู่เจ้าผู้สุวรรณได้เด้อให้มีอายุวันนาสุขภาละมันยืนมันยืนได้เด้อสาธุ
สาธุโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เนาะ ฟ้าวพี่น้องเอ้ยบ่เตียงกันสั้นขอตัวลาได้เด้อโด
ขอบใจหลาย
ยโดยโดยโดย
จะเดินเลย ເດີເນາະ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ກໍໃຫ້ໄຫຼຄືນໄປຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ.
ໂດຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍດີເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ່າໄດ້ບົກເປັນຫາດ ຢ່າໄດ້ຂາດເປັນວັງ ກິນທານອີ່ຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼຫຼັ່ງລົ້ນຄືນເຈົ້າຜູ້ສູ່ແນວສູ່ແນວເດີເນາະ.
ສາ
ຄືນໄປຫຼາຍໆກວ່າເກົ່າພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ. ສາທຸ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະວາງພວກພີ່ນ້ອງເອີຍ ດອກໄມ້ດອກຕອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະວາງສະຖານທີ່ເນາະ ວາງເພີງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຖືວ່າສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜ້າຈະເປັນໝ່ອງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝ່ອງທີ່ເຜົາສົບຍາພໍ່ເນາະ ພຸ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຊິຄ້າຍຄຶງກັນກັບອັນນ່າ ຢູ່ວັດບ້ານຊອກວາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ບ່າວຕຽງກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຫັນນຳ ເພາະວ່າເພິ່ນກະພ້ອມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນອາດຈະເຄື່ອນສົບບ່າຍໂມງພ້ອມກັນ ບ່າວຕຽງກະຢ້ານບໍ່ໄດ້ອັນຢູ່ເຫັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດກະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ບ່າວຕຽງກະຊິຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ແຫຼະເພິ່ນທັນໄດ້ເຄື່ອນສົບມາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກອງພອນເພິ່ນ ສະຖານທີ່ເພິ່ນຊິວາງເພີງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກະມາມອບນ້ຳມອບເງິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕຽງກະຊິຂໍໂຕເດີນທາງກ່ອນ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄດ້ມີນ້ຳໃຈອັນເປັນກຸສົນທີ່ໂມທະນາທານມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນທານຢູ່ກັບວັດເນາະ ທາງພະອາຈານເພິ່ນຢູ່ວັດບ້ານໜອງຜືພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງໄຊບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍໂຕເດີນທາງໄປບ້ານຊອກວາງຕໍ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍໂຕລາໄປກ່ອນແລ້ວເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ບາຍບາຍ.